สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้
วันนี้มาหาจับอึ่งนะครับ
ครับ
พอดีฝน มันตกครับวันนี้
ฝนตกแรงอยู่วันนี้
ตกแรงอยู่ แต่ไม่รู้ที่
ไม่รู้ว่าอึ่งมันจะออกไหมเนาะครับเนาะ
ออกไหม เราไปดูด้วยกัน
ก็ มาหาอยู่หากิน
ครับมาอยู่หากิน
เดี๋ยววันนี้จับอึ่งคงจะเป็นจับอึ่งตา
ครับ ครับ
ตาแหลมฝนมันไม่แรงพอที่จะมีอึ่งรองเท่าไหร่ดอก
ตากัน ฝนแรงแป๊บเดียว
ฝนแรงแป๊บหนึ่งครับ
ก็เลย
มันหยุดตะวันเกินฝนก็ได้
ครับเลยพากันชวนกันออกมาดู
ชวนกัน ออกมาหาจับอึ่งกัน
พอจะได้ กิน
ไม่รู้ ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะครับเนาะ
จะมีผลงานเท่าไหร่ยังไงก็ยังไม่รู้
ครับ
ก็คอยติดตามดูก่อน
โอเค
ว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
ไป
ครับ
ไปรับชมกันครับผม
ไป
ไป ชัดอยู่ ไป
มาครับมาจับอึ่ง
ครับ ไป ตาม
ด้วยกันครับผม
ผ่านเบนไปครับ จะเป็นยังไงเนาะ วันนี้
พี่
จะมืดๆหน่อยนะครับ
ให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อครับเด้อ นี่เด้อ
ไปครับ
นี่
ไง เป็นไงอึ่ง เดี๋ยวชู นี่ครับอึ่งโอ้
นี่ครับนี่เด้อครับมาหาจับอึ่งกันครับ
ใส่สวยอยู่ตัวผู้
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับ จับเด้อไอ้เด้อครับเด้อ ได้ครับ
ไปครับตาต้องดีหน่อย <laughs> ตาต้องดีหน่อยตาต้องดีหน่อย
อย่ากระถึงลกๆนะครับเพราะฝนมันตก
ครับ
ถึงตกบ่อยแหละครับ
โอ้สวย
ตกแรงบ้างไม่แรงบ้างครับ นี่ครับ เป็นเอาตัวนี้ตัวไหนอันนี้เนาะ
ไหน เอาตัวไหนได้หมดเดี๋ยวตัวเอาตัวสวยๆหน่อยตัวเล็กก็ปล่อยมันไป
ตัวนี้เนาะ นี่เด้อครับเด้อนี่
ไหน โอ้นั่นๆอยู่นั่นครับ
นี่ครับนี่
อยู่นั่นครับสวย ไอ้พูด
นี่ครับเด้อครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
เอาตัวเมียสวยครับ
ไปครับ
ไป ชมกันต่อ นี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืน มันไม่สว่างเหมือนตอนเช้านะครับ
พอดี เสียงรถเสียงอะไรต้องขอโทษเด้อครับเด้อครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆทางครับ
ครับ อาจจะเสียงรถดังๆ นู่นไหมนะไม่ใช่มั้ง มันอยู่ใกล้ทาง
แต่ว่ามันถึง ลึกหน่อยครับ
ตรงไหนยากๆหน่อยแล้วก็ไม่ต้องลกครับ อันตรายตอนกลางคืนต้องใส่รองเท้าบูท ออกมาเดิน ระวัง งูเงี้ยวเกี้ยวขอ นะโอ้นี่ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งแล้วครับนุ่น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน พอได้จับอยู่ครับ
เดี๋ยวผมขอจับตัวนี้ก่อนนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมมาดูตัวนี้ ตัวนี้อ้าวหายจ่อย เมื่อกี้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อะไรวะ ถอยหลังใหม่ครับ <laughs> เอาดูอุ้ยตัวนี้
นี่เด้อครับเด้อเห็น
ตัวนี้มาดูดีๆกัน โอ้ตัวนี้ไหม โอ้สวยครับ ตัวนี้มันขึ้นมันอยู่ไหนอะ
ตัวนี้ตัวน้อยครับตัวนี้ตัวน้อยเด้อครับตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยปล่อยมันนะครับปล่อย
โอ้ตัวเล็กไม่เอา ตัวเล็กไม่เอาครับตัวเล็กไม่เอา
ครับ
โอเคปล่อยมันครับให้มันโต
ปล่อยมัน
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อครับ
เดินมาไปอย่างนี้แหละครับผมค่อยๆไปหาเดินกว่าจะเจอแต่ละตัว สายตาต้องดีหน่อย นะครับ ตาม หาอยู่หากินตาม
อย่ามันเชิ
วิถีอีสาน
งลกนะครับ
หญ้ามันเชิงขึ้นหญ้ามันขึ้นสูงหน่อยครับก็เลยดูยาก แต่ก็ ไม่เป็นไรครับหาไปค่อยๆหาไปครับ มีใครหมายเด็ดแนะนำก็ได้นะ
ใครอยากจะมาก็ มาได้นะครับเด้อครับเดี๋ยวต้อง
แต่ฝนตก
บอกหมาย
<laughs> ฝนก็ตกอยู่แต่ตกไม่แรง อืม นะ
อันต่ำ อันแหละ
โอ้นี่ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้
ครับ
ไหนล่ะ ไหนล่ะอ๋อนี่
อืม
เห็นไหมเฮ้ย โอ้สวย
อืม
โอ้โห โอ้ครับอ่ะใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ถุง ไปหาอยู่หากินเด้อครับเด้อครับเด้อ
ใส่ถุงครับ หาอยู่หากินแล้วแต่จะหมานไม่หมาน แต่ส่วนมากจะเป็นตัวผู้ซะเยอะเนาะ
ตัวผู้เยอะ
ตัวเมีย คือมีเขาจับออกไปก่อนละ นู่นเหรอเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม นี่บางต้นไม้เลย ใช่ไหม ไปดูกัน
ไปออกมา
ตัวผู้กับตัวเมีย
ไปเอาตัวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมไปดูตัวนี้กันนะครับว่าตัวใหญ่ไหม ครับ มุดรูเลยครับ โอ้มุดรูเพิ่งจะออก เดี๋ยวขอขุดแป๊บหนึ่ง วันนี้เป็น ตัวผู้อีกแล้วอ่ะไซส์สวยอยู่ครับ เก็บ ไป มาพันเบนต่อ เก็บใส่ถุง
นะ
ไหน
ตัวคงจำ ตัวไม่รู้ตัวน้อยนั่นแหละ ตัวนั่น เนี่ย
อะไรอยู่ใกล้ยังไม่เห็นเลย
ตัวน้อยนะครับตายน้อย
โอ้เล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ต้องนั่น ตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็ก
ไอ เสียงอึ่งร้องอยู่ครับแต่ว่าเสียงอึ่งมันร้องอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ
ยังอึ่งร่องอยู่เนาะ
อึ่งร้อง ครับ เป็นป่าประมาณนี้นะครับผม มาหาตองอึ่งตาครับนี่ครับ มีลกบ้าง
ยังรก
อย่าลกบ้างไม่ลกบ้างครับ
เป็นหย่อมเป็นหย่อมหย่อม ตรงไหนรกก็จะดูยาก เห็นไหม ไปตามตัวพานเบียนไปครับผม มาไงตัวไหม ไหน โอ้นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับ
เอาจะมาโอ้โหสวยครับสวยสวย เก็บก่อนครับ พอได้ เราได้หาอยู่หากิน ตามฤดูกาลกับเขา
หากินตามฤดูกาลเด้อครับเด้อ
ตามฤดูกาล ยังไม่ได้จังหวะแบบ เยอะๆอย่างเขาเลย
งั้นต้องขอตัว นั่นก่อนว่าเฮ้ยจับก่อนเนาะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวขอตัวจับก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวผม
ว่ากันเดี๋ยวมาสรุปไปดูครับ
ขอสรุปอีกทีเด้อครับเด้อ
โอเคครับผม
ครับ
เดี๋ยวสรุปให้ดูครับ ตัวครับตัวเมียไปนั่นเด้คว่ำท้องคว่ำท้องให้ดูท้องหน่อย
อ๋อนี่ครับนี่นะ
มีไข่ไหมตัวนี้
มีไข่ครับตัวนี้มีไข่เลย
โอ้มันไม่เห็นชัดไฟ
ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
จะสาดไฟออก ตัวเมียโอ้ไข่ก็
ตัวเมีย
สวยๆอยู่ครับ เอาสวยๆตัวนี้ ไป นะตัวนี้ อ๋อตัวนี้ตัวเล็กครับ
เดี๋ยวผมจะปล่อย
น่าจะปล่อย
เด้อครับเด้อ ไป
ตัวใหญ่ๆครับตัวเล็กก็ให้มันโต
เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
ครับ
จับอึ่งตาครับ เป็นไง เป็นไงที่จ้อย พอได้ไหมที่จ้อย
ทีมงาน ทีมงานหากินหมานบ้างไม่หมานบ้าง
เป็นไง พอได้ไหม พอได้ต้ม
อ๋อพอได้ต้มครับ
ได้แม่พันธุ์ตัวหนึ่ง
โอ้ได้แม่พันธุ์พร้อม
ได้ไหมพัดอ้าวไหนมา
ไหนดูด้วยมาดูมาดูมาดู
ดูกันนี้ ไหนมา
เอาเห็นเลย
มันช่างองค์มงด้วยแม่พันธุ์มัน
โอ้โห
ไหนดู
แม่เจ้าเว้ย
เนาะแม่โอ้ยเกือบเท่ากบตะปูเลยวะเนาะ
โอ้อย่างใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ ดูนี่เด้อครับนี่ ผมก็ทิดเฟรม
ใช่
นี่เทถุงอ๋อโอ้
โอ้ได้การอยู่ ได้ต้ม
อ้าว อ้าวเลย
เอาอันนี้ครับทีนี้อันนี้
นี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เอา
เอาไฟนั่นเอาไฟส่องหลบหน่อย
นะก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
ไหนดู เดี๋ยว
ก็รู้เวลาอยู่ดอกทำ
พอได้ต้มครับ
อืม
อ๋อพอได้อยู่ครับ ได้ เอ๊ะ
สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะจับอึ่งเนาะวันนี้เนาะ
เอา
เดี๋ยวผม
ตา
สรุป
สรุปไอ้ตาเบน
ตา
กับติดจอยสรุปเลยวันนี้เดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายทำให้ เอา
สำหรับวันนี้มาจับอึ่งตาเนาะครับแล้วก็
ก็รู้เวลาอยู่ดอก
นี่นะครับ
เป็นโหลอยู่เนาะ
ได้เยอะ
เป็นรู้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
เป็นโหลคน ละเป็นโหลเป็นโหล
ฝนตกตะวันโพดมันหยุด
ครับ เป็นโลอยู่เป็นโลเป็น
ไวโพดเว้ย
3-4 โลเป็นเดินกัน
อ่า สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ ผมมาหาจับ อึ่งตานะครับ แต่ว่าที่จริงน่าจะจับ
อยากจับอึ่งร่องอะไรแต่มันไม่มีร่อง
มันไม่ร่อง
มันไม่ค่อยร่อง
ฝนมันไม่ถือว่าแรง พอควรครับ
ถือว่าก็พอ
ก็ถือว่าก็พอ
ใช้ได้อยู่
พอได้แกล้ม พอได้กับข้าวอยู่
พอได้ครับ
พอได้ต้มอยู่
พอได้ต้มครับ พอได้ต้ม
แต่สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ
วันนี้ก็ได้ลาคุณท่านผู้ชมไป
พวกผมมาจับอึ่งตาขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ที่รับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ผม อย่าลืม
สำหรับ
เดี๋ยวนี้
ผู้ที่ติดตาม
ขอบคุณ
ขอขอบคุณผู้ที่ติดตาม
ครับ ขอฝากช่องเล็กๆระดับอะไร
ฝากช่องเล็ก
ๆ ฝากช่องเล็กๆของ
Flame jager
ช่อง Flame jager ด้วยนะครับ
Flame jager ด้วยนะครับผม
ฝากตัวด้วยครับผม
ครับ
เอา สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ